คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการลงทุน
สวัสดีครับ EQ จากบ้านบล็อกเชนนะครับ วันนี้อยู่กับ Sandbox เป็นวันที่ 29 แล้วนะครับ เมื่อไรจะจบสักทีทำไมมันเยอะอย่างนี้ ไม่ต้องทำอะไรกันเลยนะครับ เอาละเดี๋ยวเราไปเริ่มกันนะครับ map นี้ผมจำได้ว่าผมเคยเล่นละ ตอนหาน้องเป็ดมันจะมีกิจกรรมหนึ่งนะครับ แจก 200 หรือ 500 Sandbox เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอ่ะพอเริ่ม quest มานะครับ ก็เหมือนเดิมหาคริสตัลทั้งหมด 50 อันเนาะมันก็จะขึ้นให้เราเลยนะครับ ทีนี้รับ quest ที่ 2 มานะครับ โดย quest นี้นะครับ มันก็จะเริ่มต้นอัตโนมัติอย่าลืมเก็บดาบตรงข้างโต๊ะเลยนะ แล้วก็คุยกับตาแก่คนนี้นะครับ มันจะได้อีก quest หนึ่งมา แล้วลงไปข้างล่างเลยนะครับ โอเค quest นี้ง่ายครับ หรือว่าผมเคยเล่นแล้วก็ไม่รู้นะครับ ให้ผ่านน้องหมาไปเลยทั้งหมด 3 ตัวนะครับ แล้วมาคุยกับตรงจุดนี้ที่เป็น checkpoint นี้ เราก็จะผ่าน quest ที่เป็นตาแก่ลูกบาศก์อะที่เรารับเมื่อกี้ครับ ทันทีเลย ง่ายไหม ทีนี้เราก็ให้สับคัตเอาท์นะครับ มีคัตเอาท์ตรงไหนก็สับครับ ง่ายๆที่สุดนะครับ พอหลังจากสับคัตเอาท์เสร็จแล้วนะครับ ไม้มันก็จะวิ่งมาแบบนี้เนาะโอเค เราก็เก็บคริสตัลไปเรื่อยๆ ระหว่างนั้นนะครับ เอาละถึงโค้ดสีอันนี้บอกไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเคยเล่นแล้ว 3 1 แล้วก็ 2 แล้วก็ 1 แล้วก็ 2 นะครับผม ก็จะเป็นอันผ่าน quest ของโค้ดสี ผ่านอีกแล้วนะ เห็นไหม ทีนี้ก็ให้กระโดดตามทางไปได้เลยครับ ระวังตกก็พอ คริสตัลพยายามเก็บให้ได้สัก 40 บาทเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมนะครับทีนี้เจอคันโยกอีกแล้วนะครับ ก็โยกจุดประสงค์เลยก็คือโยกเพื่อให้ขอนไม้ครับ มันอยู่ตรงกลางเราจะได้ไม่ตกนะทำทั้งสองฝั่งให้เหมือนกันนะครับ ทั้งสีเขียวและสีแดงโอเค เมื่อเราจอดขอนไม้ได้แล้ว เราก็กระโดดข้ามไปเลยนะครับ ทีนี้มันจะเริ่มอีก quest หนึ่งนะครับ ให้เราเปิดกล่องสมบัตินะครับ โดยเราอาจจะต้องเปิดสมบัติให้ครบทั้งหมด6 ชิ้นนะครับ ไม่นั้น quest ก็จะไม่ผ่านเหมือนกันนะ quest 3 quest นี้อยู่กับเรา น่าจะจนเกือบจบนะครับ ถ้าจำไม่ผิด จนมาถึงตรงนี้นะครับ มันจะเจอ orc ให้ตี orc ให้หมดทั้งห้องนี้นะครับ เพื่ออะไรเพื่อจะเปิดกล่องสมบัติกล่องนี้ที่อยู่ข้างๆริมสุดของห้องนะ พอหลังจากเราตีครบหมดแล้วนะครับผมพยายามตีให้หมดจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ห้องก็จะเปิดออกครับผมเราก็จะได้2/6เรียบร้อยนะครับผม โอเค เปิดกล่องไป2กล่องนะทีนี้ไปต่อไปเลยครับผม โอเคพอออกจากห้องออกมานะครับมันจะมีคันโยกให้สับตรงนี้สับเพื่ออะไรสับเพื่อหยุดขอนไม้ด้านหน้าเรานี่เองนะครับพยายามเล็งดีๆเพราะเดี๋ยวเราต้องกด W shift เพื่อกระโดดนะ หลังจากสับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็พยายามยังไงก็ได้ให้กระโดดไปอีกฟากหนึ่งให้ได้นะครับถ้าตกก็ปีนขึ้นมาเหมือนผมเหมือนใหม่นะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ โอเคเมื่อข้ามมาได้แล้วนะครับให้มองกลับมาเราจะเห็นกล่องที่3นะครับให้เพื่อนๆกระโดดไปให้ได้แล้วหลังจากนั้นหยิบของมาครับ ก็จะได้3/8แล้วเนาะโอเคทีนี้ก็เดินไปตามทางเลยนะครับตรงนี้ไม่มีอะไร ไม่ต้องไปตีกะโหลกก็ได้นะมันเสียเวลานะครับเพราะว่า quest มันไม่ต้องทำจนมาถึงตรงนี้มันจะมีโต๊ะอยู่และมีกุญแจอยู่ให้เก็บด้วยนะครับผม กด E เพื่อเก็บ key นะครับเพื่อที่จะไปเปิดกล่องอีกกล่องหนึ่งเป็นกล่องที่4นะครับ เมื่อเราเปิดกล่องที่4แล้วเราก็จะได้ quest นะครับผม เดินออกมาเลย จนมาถึงจุดนี้นะครับผมมันก็คือสับคัตเอาต์ตัว E นั่นแหละให้เพื่อนๆกระโดดลงไปด้านล่างนะครับมันจะมีห้องอยู่ โอเคไหม แล้วมันก็จะมีกล่องอยู่นะครับให้เพื่อนๆกดเข้าไปคุยกับกล่องอีกเราก็จะได้5/6แล้วนะครับผม โอเคแล้วก็เดินออกมาครับเดินขึ้นไปข้างบน ถ้าเพื่อนๆเก็บคริสตัลมาได้40แล้วอ่ะเพื่อนๆกระโดดไปอีกฟากนึงได้เลยนะไม่ต้องเก็บอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เพราะว่าคริสตัลอ่ะมันจะมีครบพอดีเลยไอ้ตรง ที่เราจะกระโดดไปตรงจุด สุดท้ายอ่ะนะครับอันนี้ผมเก็บเป็น 41/50 เห็นไหม จริงๆไม่จำเป็นนะครับ โอเค ในระหว่างนี้นะครับเพื่อนๆกระโดดไปก็ลองใช้ทักษะดูนะครับคัตเอาท์ทั้ง2อันระหว่างทางเพื่อนๆต้องสับด้วยนะไม่นั้นมันไม่ได้นะครับไปไม่ได้ โอเคจนในสุดแล้วกระโดดไปจนสุดนะครับเพื่อนๆก็จะผ่าน quest ของเก็บคริสตัลก่อน หลังจากนั้น ทางเดินทางสุดท้ายนะครับมันก็จะมีกล่องสมบัติอีกกล่องหนึ่งเป็นกล่องที่6พอเพื่อนๆเก็บปุ๊บเพื่อนๆก็จะผ่าน quest ทั้งหมดเลยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมเพราะว่าผมมองว่ามันไม่ยากนะครับ quest นี้แล้วก็ land มันเล็กด้วยครับสำหรับผมนะหรือว่าเคยเล่นแล้วรอบหนึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม พอเพื่อนๆผ่าน quest ของ land นี้เนาะเพื่อนๆก็ได้ 12/12 เหมือนผมนะครับผม โอเคแล้วพบกันใหม่ครับ EQ จากบ้านบล็อกเชนคนบ้านๆก็ทำได้ขอบคุณมากครับ